Thailand Only นะครับสำหรับรถไฟฟ้า Tesla ถึงกับเบรกหัวทิ่มเลยนะครับ เพราะว่าไม่รู้จักรถสองแถวเมืองไทยนะครับ ตรวจจับคนยืนอยู่ท้ายรถสองแถวนะครับ เป็นบุคคลยืนอยู่กลางถนน ทำให้รถทำการเบรกอัตโนมัตินะจะเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ รถยนต์ไฟฟ้า Tesla นะครับรถสุดล้ำจากอเมริกาถึงกับไปไม่เป็นเมื่อเจอกับรถสองแถวเมืองไทยนะครับ เพราะว่าตัวรถดันไปตรวจจับได้ว่าคนที่ยืนอยู่ท้ายรถสองแถว ดันนึกว่าเป็นคนที่ยืนอยู่กลางถนนนะครับ จนทำให้รถถึงกับเบรกตัวเอง แล้วก็กลายเป็นข้อผิดพลาดที่น่าจะเกิดขึ้นได้ในถนนประเทศไทยครับ ข้อมูลจากผู้ใช้ Facebook คุณนัตติชูนะครับได้โพสต์ข้อความแชร์ประสบการณ์ในการใช้รถ Tesla เมื่อต้องเจอกับรถสองแถวเมืองไทย โดยระบุข้อความว่า เตือนผู้ใช้ Tesla นะครับ หากเจอรถสองแถวต้องระวังมากๆ วันนี้ขณะที่ผมขับรถอยู่เลนกลาง มีรถสองแถวขับมาเลนขวาสุดแซงขึ้นไป ผมจึงเปิดไฟเลี้ยวขวาตามเข้าไปติดๆ จากนั้นก็มีเสียงรถแจ้งเตือนว่า พร้อมกับเบรกกระทันหันเลยนะครับ สายเข็มขัดรัดดึงจนจุก ตกใจว่าเกิดอะไรขึ้น รถตรวจจับได้ว่ามีคนยืนอยู่ท้ายรถสองแถวนะครับ เงยหน้าขึ้นไปดูที่รถสองแถว มีคนยืนอยู่ท้ายรถสองแถวจริงๆครับ โชคดีมากครับที่ไม่มีรถตามตูดมา คนยืนท้ายรถสองแถว น่าจะมีเฉพาะ Thailand Only นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ รถยนต์ Tesla รวมถึงรถยนต์รุ่นใหม่ๆ ในปัจจุบันนะครับ จะมีระบบตรวจจับวัตถุนะครับ ซึ่งจะสามารถระบุได้ว่าเป็นคนหรือเป็นสิ่งของต่างๆ อยู่บนถนนข้างหน้านะครับ พร้อมทั้งช่วยเบรกอัตโนมัติเมื่อตรวจพบว่ามีโอกาสปะทะนะครับ แต่เนื่องจากประเทศสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นต้นกำเนิดของ Tesla ไม่มีรถยนต์โดยสารลักษณะเดียวกับรถสองแถวเมืองไทยนะครับ จึงทำให้ตัวรถเข้าใจผิด คิดว่าผู้โดยสารที่ยืนอยู่ท้ายรถเป็นคนเดินบนถนน จึงทำให้รถทำการเบรกอัตโนมัติเพื่อหลีกเลี่ยงการชนดังกล่าว ประเด็นนี้นะครับหากจะพบว่าเป็นข้อบกพร่องก็อาจจะพูดได้ไม่เต็มปาก 100% แต่หาก Tesla ตั้งใจจะทำการตลาดในเมืองไทยอย่างจริงจัง แล้วก็จะต้องนำจุดนี้ไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความปลอดภัยบนสำหรับผู้ใช้รถ Tesla นะครับ ขอบคุณครับ